เรียนอาจารย์ที่เคารพ ดิฉันนางสาวศิริพร ยันตะพันธ์ รหัส 6181124074 วันนี้นะคะ ดิฉันจะมานำเสนอในหัวข้อเรื่อง สร้างสรรค์กิจกรรมค่ะ โดยกลุ่มของดิฉันนะคะ ได้รับมอบหมายให้วิเคราะห์วรรณคดี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะสำหรับหัวข้อเรื่องการสร้างสรรค์กิจกรรมนะคะ เราได้ ออกแบบกิจกรรมในรูปแบบของการทำแบบฝึกหัด แล้วก็ให้ผู้เรียนนะคะได้นำเสนอ ค่ะสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ เราออกแบบกิจกรรมในบทที่ 5 นะคะ เรื่องกระบอกที่กลางกรุง ให้ผู้เรียนวาดภาพสถานที่ที่ตนเองเคยไป พร้อมกับเขียนเล่าถึงประสบการณ์ที่ได้นะคะ เด็กในวัยนี้นะคะจะมีการอ่านออกเขียนได้ มีทักษะในด้านการคัดลายมือ แล้วก็มีทักษะในการเล่าถึงสาระสำคัญ ในหัวข้อเรื่องที่ได้รับค่ะ แล้วก็จะมีการอ่านออกเขียนได้แล้วนะคะ ก็คือ จะมีความสามารถในด้านการวาดภาพระบายสี เพื่อให้ผู้เรียนนะคะได้ ฝึกการมีจินตนาการ แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานออกมาค่ะ ค่ะสำหรับบทที่ 6 นะคะ เรื่องธนูดอกไม้กับเจ้าชายน้อยนะคะจะให้ผู้เรียนนะคะ วาดภาพระบายสี แล้วก็ เล่าถึงเหตุการณ์ที่ตนเองชอบมากที่สุดในเรื่องชัยเชษฐ์นะคะ พร้อมกับให้ผู้เรียนนะคะตั้งชื่อภาพของตนเอง เพื่อให้ผู้เรียนนะคะ ได้ ฝึกการคิดถึงเหตุการณ์ที่ตนเองนั้นชอบมากที่สุด แล้วก็ให้ผู้เรียนเนี่ยเปิดกว้างในด้านความคิดในเรื่องนี้มากขึ้นค่ะ แล้วก็การที่ให้ผู้เรียนเนี่ยวาดภาพระบายสีนะคะ จะทำให้ผู้เรียนเนี่ยมีจินตนาการร่วมกับเรื่องที่เรียนไปด้วยทำให้ผู้เรียนเนี่ยเข้าใจแล้วก็เข้าถึงบทเรียนมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ เรายกตัวอย่างบทที่ 2 มาเรื่องนักสืบทองอิน ก็จะให้ผู้เรียนนะคะ อ่านบทร้อยกรองแล้วก็สรุปเป็นความเรียง เป็นการฝึกทักษะให้ผู้เรียนนะคะ ได้อ่านบทร้อยกรองเรื่อง พระโขนงที่ 2 นะคะ ฝึกการอ่านทำนองเสนาะของผู้เรียนไปในตัวด้วย แล้วก็ให้ผู้เรียนเนี่ยได้ถอดคำประพันธ์ออกมาเป็นความเรียง ให้ผู้เรียนเนี่ยมีความรู้ด้านคำศัพท์ของคำมากยิ่งขึ้นค่ะ บทที่ 3 นะคะ การเดินทางของพลายน้อย แล้วก็เราให้ผู้เรียนเนี่ยเลือกตัวละครในเรื่องนี้ค่ะ แล้วก็ให้ผู้เรียนเนี่ยเขียนถึงความรู้สึกที่ตนเองมีต่อตัวละครนั้น เพื่อที่จะให้ผู้เรียนนะคะ เขียนแสดงความคิดเห็นของตนเองลงไปในแบบฝึกหัด เปิดโอกาสให้ผู้เรียนนะคะ แสดงความคิดเห็นที่เปิดกว้างมากยิ่งขึ้น แล้วก็ไม่ปิดกั้นความคิดของผู้เรียนค่ะ ค่ะสำหรับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ เราจะให้ผู้เรียนนะคะ อธิบายลักษณะเด่นของตัวละครในบทที่ 2 นิทานคำกลอนเรื่องพระอภัยมณีตอนพระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อนะคะ เพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยรู้ลักษณะเด่นของตัวละครนั้น ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนเพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยเข้าถึงบทเรียนได้ชัดเจน แล้วก็เข้าถึงบทเรียนได้มากที่สุด เพราะการที่ผู้เรียนนะคะ รู้ลักษณะของตัวละครแล้ว จะทำให้ผู้เรียนเนี่ยมีความอยากเรียน แล้วก็อยากที่จะเข้าถึงความรู้สึกของตัวละครนั้นๆ มากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ก็จะให้ผู้เรียนนะคะ บอกลักษณะนิสัยของตัวละครในบทที่ 1 เสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนขุนช้างถวายฎีกานะคะ เพื่อให้ผู้เรียนนะคะ รู้ลักษณะนิสัยของตัวละครมากยิ่งขึ้นทำให้ผู้เรียนเนี่ยอยากที่จะอ่านหนังสือ อยากที่จะรู้ว่าทำไมตัวละครตัวนี้ถึงมีลักษณะนิสัยอย่างนี้ทำไมขุนแผนถึงเจ้าชู้ทำไมนางวันทองถึงมีที่มาคำว่าทำไมนางวันทองถึงสองใจทำไมตัวละครเหล่านี้ถึงมีนิสัยเป็นอย่างนี้ทำให้ผู้เรียนนะคะ อยากที่จะอ่านหนังสือแล้วก็อยากที่จะเข้าถึงบทเรียนทำให้เข้าใจบทเรียนมากยิ่งขึ้นค่ะทำให้ผู้เรียนนะคะ อยากที่จะรู้ว่าทำไมผู้แต่งถึงสร้างตัวละครให้ออกมานิสัยเป็นอย่างนี้ทำให้ผู้เรียนนะคะ รักที่จะเรียนวรรณคดีไทยมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ